สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคู่ทุกคนมาเอฟอัปเดต นะคะ อันนี้แล้วเรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ พาลูกหลานมาดูกัน ที่ที่เหลือแล้วก็ เอาทุเรียนมาลงนะคะทุกคนบาทนี้ เนี่ยเสร็จแล้ว ไมโครตั้ง ตั้ง ตั้งแล้วนะคะทุกคน อยากจะพาไปดู สักโคกนะคะ ตั้งอันโคนทุเรียนค่ะ อันนี้ค่ะนั่นนะคะทุกคน นี่เนี่ยจกลงจกอะไรเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ กำลังเห็ดโคกนะคะทุกคน เห็ดโคกมันจ้า อันนี้จะเป็นคลองนะคะทุกคน คลองทะเล อันนี้เป็นป่ากงกลาง อัปเดตให้ลูกหลานดู
โอ้ย
นี่แหละค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ
มันสิได้บ่ล่ะแม่
นี่เป็นร่องนะคะอีด ไมโครกำลัง ทำนั่นแหละลูกหลานเป็นคู่เป็นคู่ คู่ทุเรียนนะคะ โคนทุเรียน เดี๋ยวให้ลูกหลานดูกันจ้า เสร็จแล้วนะคะเป็นแถวเป็นแถวอยู่คุณ นี่แหละ พอเสร็จแล้วเราก็ เอาอันนั้นมาลงลูกหลานนี่นะพอเสร็จแล้วนะคะ เอาทุเรียน มาปลูก หากยังไม่ทันได้ปลูกดอกต้องอันวางเป็บก่อนนะพ่อเนาะ
อืม
วางเป็บน้ำก่อนนะคะ วางเป็บเป็บน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้อง เอาทุเรียนมาปลูกได้นะคะ
โอ้เงียบจัง
นี่แหละทุกคน
ร้านก็เห็น
เป็นแถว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 อยู่ นี่แหละไมโครจบนะคะ อันนี้สิเป็นร่องเลยลูกหลาน ร่อง น้ำเข้านะคะ
ย่างเขาว่าลงไปนั่งอยู่ย่างขึ้นบ้านฟัง
น้ำเข้า อันนี้ทางเป็บน้ำออกน้ำเข้านะคะ
มัน แค่
นี่เดี๋ยวทุกคนแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้เนี่ยเป็นคูเป็นคูนี่ลูกเป็นแถวเป็นแถวนะคะ เป็นลงยาวไปพูนเนี่ย ไมโครกำลังจก จะทบแสงแดดหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนแสงสะท้อน เดี๋ยวยาวไปพุ่นนะลูกหลานนี่แหละ เรียบร้อยแล้วสวยงาม นะคะ เราไปดูทั้งพูนนะคะ โอ้ยสะท้อนเงาเงาเข้า ตบแสงแดด
บ่ได้ครับ หลานบ่ได้เห็นซ้ำ มาถ่ายยามใดจั่งซี้อืม
นี่ลูกหลาน โอ้แหละงามขนาดเลยลูกหลานงามงาม จากนั้นก็ลงไปข้างล่างเลยพอ
อืม
ลงข้างล่างกลับทางนี้ ถึงย่านกลางแล้วนะคะทุกคน นี่แหละค่ะนี่แหละทำโคนนะคะ แมคโครกำลัง ทำโคน เนี่ยใหญ่เติบนะคะทุกคน จะมาปลูกทุเรียนคู่ คนแล้วก็ปัก ลักขึ้นไว้ นี่แหละลูกหลาน ทางเป็นร่องเป็นร่องนะคะที่เราหมายไว้ ห่างกันระยะสี่เมตร สี่เมตรแล้วก็ทำโคนขึ้น นี่ลูกหลาน ระยะสี่เมตรแล้วก็ทำโคนขึ้น เป็นกองกองเป็นโคนโคนไว้สิละลูกหลาน นะคะ อัปเดตสู่ลูกหลานดู เป็นขั้นตอนเนาะ นี่แหละ ลูกหลานเอ้ย นะคะ นี่ในลูกหลาน เกี่ยเรียบร้อยนะคะ เป็นโคนๆนี่แหละ กันนา เอามาปลูกทุเรียนแล้วค่ะสวยงามมากเลยจ้า อัปเดตให้ลูกหลานเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เป็นโคกๆเป็นโคนๆแบบนี้แหละ ทีนี้ก็เหลือแต่ผังแป๊บ เอาแป๊บมาลงผัง แล้วก็ปลูกทุเรียนได้เลย ขั้นตอนมันก็หลายอย่างอยู่ลูกหลาน ตอนแรกก็เอาปุ๋ยมาโรยนะคะ โรยปูนขาว แล้วก็เอาพางมาโรยต่อ โรยเสร็จแล้วแมคโครก็มาเกลี่ยแล้วก็เอาขึ้นโคนนี่ เป็นโคนๆไปสิละค่ะทุกคน การปลูกทุเรียนนะคะ อัปเดตให้ลูกให้หลาน ดูเป็นขั้นเป็นตอน ปลูกทุเรียนใหม่เขาทำยังไงนั่นแหละ บัดโบแน่เนาะบางที ลูกหลานที่อยู่อัน ต่างประเทศเนาะต่างประเทศอยู่แถว เมืองนอกเมืองนาผัดไปช่วยดูเนาะอันแถวอีสานเฮา แถวเมืองจกเมืองจันทน์ยังว่าเออเคยเห็นแล้วว่าเวลาการปลูกทุเรียนเขาทำยังไงนะคะอาชีพชาวสวน เดี๋ยวให้ลูกหลานได้ดูกันนะคะ อาชีพชาวสวนชาวไร่ชาวนา นี่นะทุกคน ไมโครกำลังจก
แจ้งบ่
นี่แหละลูก นะคะ
ตัวนี้ก็ได้สามแถวยังอยู่สามแถว
ยังเหลือสามแถวลูกหลาน
เหลือสามแถว
เหลือสามแถวนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จ เนี่ยการทำ อัปเดตให้ลูกหลานดูเป็นขั้นเป็นตอน เนาะไปเรื่อยๆ
พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ อะไรก็มันไม่
พรุ่งนี้ก็มาทำตัวนี้ต่อ ก็เสร็จแล้วอัปเดตปนุหลานดู เป็นขั้นเป็นตอน เรื่อยๆค่ะ
ตกนะราคาไปโลใช่
อันนี้ก็ล่อง
นะ
น้ำนะคะทุกคน ดูดน้ำจืดเข้ามาไว้ในร่อง เกียมเวลาปลูกทุเรียนก็เอาน้ำตัวนี้ เข้าไปใส่ทุเรียนนะคะทุกคน นี่แหละเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะเป็นน้ำจืดเด้อลองดูดน้ำจืดเข้ามานะคะ ดูดมาจากเขื่อนพุ่นแหละค่ะทุกคน เขื่อนน้ำจืดพุ่นแหละ
เยอะ
เอามาเข้าไว้ พุ่นก็เป็นทอ
เกือบเลยอ้างไงไงอ้างไงไงเราฝากไป ที่อ้างไง เอ๊ะมันนี่เปียกก็
เนี่ยอันด้านทั้งพุ่นที่พุ่นอันปามสุ่มนะก็เป็นอ่างใหญ่ทุกคน อ่างใหญ่
คนละเลาะเขาไปพูดแล้วเลาะเขาบ้างเห็นอ้างไง
ที่ดูดน้ำจืดเข้ามาไว้เทเข้าอัน นี้นะคะ นี่แหละอัปเดตให้ลูกหลานดู เป็นขั้นเป็นตอนเรื่อยๆเนาะ ทำเสร็จแล้วนะคะ สะโคก ทำโคนทุเรียนนะคะ เป็นโคนเป็นโคนเป็นโคนหมายไว้อยู่ค่ะทุกคน อย่าเด้อลูกหลานเด้อ นี่แหละลูกหลาน นะคะ นี่แหละโคนงามๆ ทำเป็นโคนเป็นโคนไว้ นี่แหละ ยังไม่ทันเสร็จลูก ทำอีกสามสามแถวสองแถวก็เสร็จนะคะ จะได้สมบูรณ์แบบแล้ว
แต่
มาปรึกษากันลูก
ได้ ได้ โคตรที่จะจะไป ไกลประเทศไทย
สวยงามมากเลย นะคะ
ไอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้เดี๋ยวที่ตอนเราไม่มาปฏิบัติการเอามา
เรียบร้อย
เอาเอาใส่ไปกระจายไอ้เดี๋ยวหวานแล้วไอ้รองรับไอ้ตรงนี้ ว่า วัดช่องวันนี้คนไทยจะไม่ได้อยู่ ใช่ เนี่ยประคอนนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะพวกคืนนี้หรือเปล่าไม่รู้เขาโทรมาบอก
คอน
ประคอนเออประคอนอะไรน้องสาว
ปะคอน อ่ะ ตายแล้ว
ยังนี่ตอนนี้อยู่ในห้องอะไรที่อยู่ ไม่เป็นโรคอะไร
ปักออดนี่เป็น
น้องน้องสาว
น้องสาวเป็นไอเป็น
เออ แม่พ่อ
เป็นแม่ใคร
แม่แม่ของนายอำเภอ นายอำเภอตะวันอ่ะ ก็แม่ของไอ้ที่
ไอ้ผมจำไม่ได้
มันน้อง
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง
พี่สาวตาสอง เคยมามา
เออผมถ้าเกิดไอ้
ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ
ไอ้เขาลูกเขาเป็นใครบ้าง
ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปค่ะ
ก็มีสองคนก็
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจ
จริงๆอ้อย
อ๋อ
ทุกแชร์
อ๋อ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 
อ้อยก็อยู่
นะ
เออ
ชลบุรี
คะ
อ๋อเออเออเออ
แล้วก็ ตะวัด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ๋อ
ตะวัด
กระดิ่งแจ้งเตือน
น้องชายเป็นนายอำเภอ
อ๋อ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
นี่ก็เป็นนายอำเภอแล้ว
อ๋อไอ้จำได้อ๋อ อ๋อลงอยู่ไอ้
เออลง ลงลงถ้าพรุ่งนี้วันนั้นก็จะไปรับตา
ครับก็
แต่ถ้ามี